หนังคนละม้วน เชลล์ ธกฤตเปิดหลักฐานเด็ดงัดเหล่าสาวที่ออกมาแฉตนในรายการโหนกระแสแบบเรียงคน งานนี้เรียกได้ว่าลมมีสิทธิ์เปลี่ยนทิศ กระแสอาจจะตีกลับฝ่ายหญิง เพราะที่เชลล์ ธกฤตชี้แจงออกมา เรียกได้ว่านี่มันหนังคนละม้วน จากกรณีข่าวสุดอึ้ง พระเอกซีรีส์วายถูกสาวแฉวีรกรรมแบบรัวๆ จนทางต้นสังกัดต้องออกมายุติสัญญา เพราะหลังจากที่รายการโหนกระแสออนคลิปสาวแฉแรง ดาราชอกับโลก 8 ใบระดับภัยพิบัติทางสังคม เพราะเรื่องราวของสาวแต่ละคนที่โดนมาช่างสุดพีคสุดเหนือจินตนาการ โดยกลุ่มผู้หญิงหน้าตาดีกลุ่มนี้อ้างว่าที่รวมตัวกันออกมาแฉพระเอกคนดังในครั้งนี้เพื่อเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ให้สังคมได้รับรู้ให้ระวังตัวเองเอาไว้ว่ามีคนแบบนี้อยู่ในสังคมด้วย โดยไทม์ไลน์ต่างๆที่เหล่าสาวๆเล่ามานั้นช่างย้อนแย้งเป็นหนังคนละม้วนกับที่หนุ่มเชลล์ ธกฤตได้ออกมาชี้แจงในล่าสุด โดยเรามาเปรียบเทียบเรื่องราวของแต่ละฝั่งที่ได้ออกมาชี้แจงแบบช็อตต่อช็อตไล่เรียงกันไปทีละคนเลยนะคะ เริ่มที่คุณเอสาวคนแรก เธอเล่าว่ารู้จักกับดาราซีรีส์วายคนนี้ตั้งแต่สมัยเรียนและกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง เมื่อตนย้ายไปอยู่คอนโดใกล้กันกับฝ่ายชาย และฝ่ายชายเริ่มชวนพูดคุย ชวนไปทานข้าว จนได้คบกันเป็นแฟนในที่สุด แต่คบแบบไม่เปิดเผย จนต่อมาเธอเริ่มสงสัยในตัวดาราชาย เพราะเธอถูกบล็อกสตอรี่อินสตาแกรมจนสุดท้ายเธอสืบรู้ว่าเขามีแฟนตัวจริงอยู่ก่อนแล้ว และยังใช้เธอเป็นเครื่องมือในแผนธุรกิจขายฝันว่าจะทำธุรกิจด้วยกัน และเรื่องซื้อคอนโด โดยขอใช้เป็นชื่อของเธอ เสมือนให้เธอรับภาระคอนโดตรงนี้ อีกทั้งยังให้เธอโอนเงินให้สัปดาห์ละ 1,500 บาท พร้อมกับทำบัญชีให้ธุรกิจของเขา จนต่อมาเมื่อเลิกกัน ฝ่ายชายยังส่งข้อความเจ็บปวดว่าไม่เคยรักเธอเลยคบเพราะผลประโยชน์ ซึ่งประเด็นคุณเอเชลได้ชี้แจงว่าคุณเอคือเพื่อนสมัยมัธยมจริง และคุยกันช่วงปลายปี 66 ถึงเมษายน 67 จริง แต่เรื่องเงิน 1,500 บาทต่อสัปดาห์เชลอ้างว่าเป็นค่าช่วยทำบัญชีร้านของคุณเอไม่ใช่ค่าเลี้ยงดูแต่อย่างใด พร้อมแนบหลักฐานแชทและไฟล์บัญชี ส่วนเรื่องคอนโดเชลยืนยันว่าไม่มีการใช้ชื่อเธอซื้อคอนโดแน่นอน เป็นเพียงแค่พูดคุยเบื้องต้น ยังไม่มีการตกลงซื้อจริง และคุณเอเสนอตัวประสานงานกับเซลเอง ต่อมาเรื่องประเด็นธุรกิจลำใหญ่และการลงทุน เชลอธิบายว่าไม่ได้มีธุรกิจเกิดขึ้นจริง เป็นเพียงการพูดคุยปรึกษากับคุณเอเท่านั้น จบเรื่องชี้แจงเกี่ยวกับคุณเอเพียงเท่านี้ สาวคนต่อมาคุณบี โดยคุณบีอ้างว่าเธอเริ่มคบกับดาราชายช่วงปี 4 ที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน ก่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เธอเคยขอให้เขาใช้ถุงยางแต่ถูกปฏิเสธ โดยเขาอ้างว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของช่อง จึงไม่กลัวเรื่องโรค เขาสะอาดผุดพอง แต่ทว่าสุดท้ายเธอติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จนถึงขั้นชักไข้ขึ้น ส่งผลให้ต้องเลื่อนสอบ แต่ฝ่ายชายไม่แสดงความรับผิดชอบหรือเสียใจแต่อย่างใด ซึ่งประเด็นคุณบี เชลได้ชี้แจงว่าคุณบีได้แจ้งว่าติดโรคจากเขาเมื่อ 18 มีนาคม พ.ศ.
2567 จริง และเชลจึงรีบไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเปาโล ซึ่งผลตรวจ STD ออกมาปกติ และยังมีการตรวจซ้ำอีกครั้งที่โรงพยาบาลรามคำแหง วันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ตรวจครบทั้ง HIV ซิฟิลิส และหนองใน ซึ่งผลออกมาคือปกติทั้งสองครั้ง พร้อมแนบหลักฐานผลตรวจกำกับชัดเจน เรียกได้ว่าหลักฐานแน่นสุดๆ สาวต่อมาคุณหนูดี คุณหนูดีเปิดเผยว่าเธอเป็นแฟนอีกคนหนึ่งของดาราคนนี้ โดยไม่รู้ว่ามีผู้หญิงอื่นมาก่อน เธอท้องในเดือนมิถุนายน 2567 และเมื่อแจ้งฝ่ายชายเขาไม่รับผิดชอบในทันที และให้เงินมาเพียง 10,000 บาท ก่อนปล่อยให้เธอจัดการเองทั้งหมด และแม้ภายหลังจากนั้นจะกลับมาคุยกันได้ตามปกติ แต่ก็เกิดการทะเลาะกัน เพราะพบว่าเขากำลังคบกับผู้หญิงคนอื่น เธอจึงตัดสินใจเลิก และพยายามติดต่อผู้จัดการของดาราคนดังกล่าว แต่กลับถูกเพิกเฉย และคำตอบที่ได้รับคือให้เธอดูแลสุขภาพให้ดีเพียงเท่านี้ ซึ่งประเด็นคุณบีเชลได้ชี้แจงว่าเขายอมรับว่าได้รับการรับแจ้งจากคุณหนูดีว่าท้องจริง แต่ทางหนูดีนั่นแหละที่เป็นฝ่ายขอให้โอนเงิน 10,000 บาท ทางคุณหนูดีได้ขอเงินจากผม โดยบอกว่าเขาจะไปจัดการตรวจเอง และบอกว่าจะไม่มาวุ่นวายอีก เชลเลยโอนเงินให้ 10,000 บาท เป็นการจบเรื่อง แต่ต่อมากลับไม่มีการส่งเอกสารยืนยันว่าไปเอาออกจริง และภายหลังฝ่ายหญิงติดต่อมายังพี่ชายของตน พร้อมแนบแชทแบล็กเมลเชลเพื่อเตรียมเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติม แต่เชลระบุว่าไม่ได้หนี แต่ขอหลักฐานก่อน และปฏิเสธการจ่ายเงินเพิ่มเติม และประเด็นที่ภายหลังจากนั้นจะกลับมาคุยกันได้ตามปกติ ยอมรับว่าจริง แต่เป็นเพียงแค่การเจอแบบผ่านๆแต่เรื่องที่ได้เกิดการทะเลาะกัน เพราะพบว่าเขากำลังคบกับผู้หญิงคนอื่น เธอจึงตัดสินใจเลิกกับผมนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ฝ่ายหญิงตั้งหากที่เป็นฝ่ายบุกรุกมายังห้องของตน ในขณะที่ตนไม่อยู่ จนตนต้องไปแจ้งตำรวจ และลงบันทึกประจำวันกันไว้เลยทีเดียว และเชลทิ้งท้ายแบบหล่อๆผมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ผมต้องขอโทษฝ่ายหญิงเป็นอย่างมากในความไม่ชัดเจน ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้น และขอโทษไปถึงครอบครัวของฝ่ายหญิงด้วยครับ ขอโทษผู้ใหญ่ ลูกค้าทุกท่านที่ให้โอกาสผมมาโดยตลอด ขอโทษทางค่าย Copy A Bangkok ที่ดูแลผมมาเป็นอย่างดี ขอโทษครอบครัวของผมและสังคมที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อออนไลน์ ในส่วนที่ผิดจริง ผมขอน้อมรับและยอมรับผิดในการกระทำของตัวเองครับ ในส่วนที่ไม่ถูกต้อง ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ของตัวเองในการชี้แจง ดังนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ และขอบคุณทุกคนที่เคยให้โอกาสและสนับสนุนผมมาโดยตลอด ผมจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเตือนสติ และจำไว้เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ แฟนคลับ ลูกค้า ต้นสังกัด และทุกคนที่ผิดหวัง พร้อมจะนำเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนชีวิต ซึ่งเรียกได้ว่าการออกมาชี้แจงครั้งนี้ หลักฐานมาครบแบบแน่น ๆ เลยค่ะ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเหล่าสาวๆจะออกมาชี้แจง โต้กลับหลักฐานเหล่านี้ยังไง ซึ่งในกรณีของคุณซี ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความมึนเมา ทางหนุ่มเชลไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรใดๆในตอนนี้ เพราะคงเห็นว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายอะไรมากนัก โดยคุณซีเล่าว่าเธอได้พบดาราชายซีรีส์วายท่านนี้ผ่านแอปหาคู่ ฝ่ายชายใช้รูปปลอม และชวนไปคอนโด ซึ่งอยู่ที่เดียวกับของคุณเอ ตอนแรกเธอปฏิเสธไปหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ยอมไปเพราะเมา ซึ่งวันแรกไม่มีอะไรกัน แต่ฝ่ายชายก็เริ่มพยายามเข้าหา และเมื่อคุณซีเริ่มสงสัยและสืบว่าเขาเป็นดารา ฝ่ายชายกลับปกปิด ไม่อยากให้เธอรู้ตัวตนที่แท้จริง แต่สุดท้ายเมื่อถูกเปิดโปง ฝ่ายชายกลับเปลี่ยนเป็นส่งข้อความมารัวๆ เพื่อให้เธอกลับไปหา โดยแม้ว่าฝ่ายชายจะดูปลอดภัย เธอก็ยังลังเล และยังคิดว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจอยู่ดี แต่อย่างไรก็ตาม การออกมาชี้แจงในครั้งนี้ หนุ่มเชลล์ ธกฤตมีความเป็นไปได้พอที่จะสามารถโต้แย้งทุกข้อครหาในตัวของเขาได้ทั้งหมด และทำให้เหล่าสาวที่ออกมาแฉกลับกลายเป็นฝ่ายที่มาโกหกซะเอง ซึ่งสาวๆเหล่านี้ยังได้ให้สัมภาษณ์ต่อหลังจบรายการโหนกระแสอีกว่า พวกเธอเชื่อว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่ยังไม่ปรากฏตัว ซึ่งการออกมาแฉครั้งนี้ พวกเธอไม่ได้อะไร เพียงแค่อยากเตือนภัยสังคมเพียงเท่านั้น และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะ จะเชื่อฝ่ายสาวๆหรือเชื่อหนุ่มเชลล์ ธกฤตดี ฝ่ายไหนจะน่าเชื่อถือมากน้อยกว่ากัน หรือทุกคนคิดเห็นยังไงแตกต่างกันออกไป แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามาเมาท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไปไปรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ถามว่ายังไงดี
มัน กระทบความกระทบไหม
มันมีผลกระทบไหมคะกับ
ข่าวคราวของน้องมีผลกระทบ
ข่าวที่ออกมา
ข่าวนี้จริงๆแล้วได้เห็นข่าวแล้วนะคะ
ไหมคะ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ตัวละครนี้ยังไม่ได้เริ่มเห็นในละครเลยนะคะในซีรีส์แต่ว่าก็มีไม่ได้เยอะมากนะก็เป็นจุดหนึ่งของเรื่อง
หมายความว่าบทน้องในเรื่องไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
ก็มี ไม่ได้เยอะมากค่ะยังไม่ได้ผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลยตอนนี้มาได้4 ตอน
ขอโทษนะคะมันมีโอกาสที่จะแบบ
ตัดออกไหมเพื่อแบบป้องกันปัญหาที่จะตามมาดราม่าอะไรแบบนี้พี่หน้อง
ตัดออกไหมคะเพราะบทมัน
จริงๆตอนนี้ในเรื่องของการโปรโมทตอนนี้เราก็เข้าใจสถานการณ์นะคะก็จะไม่ได้เห็นภาพนะคะแต่ในละครก็มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆการแยกแยะของคนดูเองกับซีรีส์กับผลงานเองอะครับพี่หน่องเองมีความคิดว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้ว ความสำคัญมันมีหมดนะคะของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของ ใดๆเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นการเป็นศิลปินก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกิดสิ่งใดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่ามันจะเป็นยังไงส่วนว่าในเรื่องนี้เนี่ยรีเซ็ตเองเนี่ยก็ไม่ถือว่ามีน้องมีเยอะมากค่ะ
พี่หน่องได้พูดคุยกับน้องหรือยังคะตั้งแต่มีข่าวออกมา
ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเห็นแต่ข่าวคือตามข่าวกับเรื่องนี้ก็เหมือนทุกๆคนเลยค่ะ
แต่
ตกใจไหมคะว่า อ่ะเป็นคนของเรื่องเรานี่เอง
ตอนแรกก็เห็นแวบๆอ้าวตายก็เราก็ รู้จักกับน้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ติดตามข่าวเหมือนทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ก็ค่อนข้างจะ รุนแรงพอสมควร ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกระแสของสังคมที่เราเข้าใจได้ค่ะว่ามันเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นก็ เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราก็ต้องพิจารณาในต่อๆไปอีกทีหนึ่ง
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะไลโอ แชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตี ลิงก์สินค้าใต้คลิป